สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว เอ็มบัปเป้นะครับเวอร์ชันล่าสุดฮะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ยืนหน้าเป้านะครับผม เรามาดูค่าพลังคร่าวๆนะฮะ เล่นซ้ายขวาได้นะคนนี้นะผมก็ครองบอลค่อนข้าง โอเค สุดๆไปเลยนะฮะ โอเคฮะ ก็ทำเกมรุก เก้าหก บอลโทรน เก้าแปด เลี้ยงบอล เก้าเก้า และประกบตัว เก้าแปด ส่งสั้น แปดเก้า เปิดบอล เจ็ดเจ็ด จบสกอร์ เก้าเก้า นะ รอบนี้จบสกอร์ เก้าเก้า เลยว่ะนะฮะ ความโค้งเนี่ยไม่เท่าไหร่ สกิลปั่นโค้งไม่มีในเป้ต้องเต็มข้อเท่านั้นอ่ะ ความเร็วก็เหมือนเดิมฮะ สปีดต้น สปีด เก้าเก้า พลังการยิง แปดเก้า นะฮะ ก็ drop ลงนิดหน่อยนะผม กระโดด เก้าสี่ นะฮะ stamina เก้าสิบเอ็ด balance เก้าหก คนนี้นะฮะ ก็ปั๊ปปี้นะ แข็งแกร่งเท่าไหร่วะ แข็งแกร่ง เจ็ดแปด นะฮะ แต่สายความเร็วนะผม สายความเร็วฮะ สกิลก็เป็นพวกสับขาหลอกครับผมนะฮะ Double Touch Crossover Turn Scott Move นะฮะ มียิงไกล ยิงลูกพุ่ง ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะฮะ แล้วก็การไขว้นะผม ส่งและยิงโดยการไขว้บอลนะฮะ แล้วก็สกิลเรียกฟาวล์นะครับผมก็สกิลยิงก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่มีสกิลปั่นโค้งแค่นั้นเอง <laughs> นะโอเคมา เรามาเทียบค่าพลังกับอ่าเอ็มบัปเป้ทีมชาตินะฮะ เอ็มบัปเป้ทีมชาติในเวลตันหนึ่งร้อยแต่ปัปเป้เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งนะก็ดูดิ ถามว่าต่างไหม เอ่อผมว่าแต่ก็จบสกอร์ดีกว่าไง ถึงพลังการยิงจะน้อยกว่า ลบสามแต่ก็จบสกอร์เก้าเก้าเลยนะ ผมว่าก็ถ้าเป็นผมเลือกใช้ก็ใช้ตัวล่าสุดได้แหละนะ ถ้าเป็นผมเลือกใช้ก็ใช้ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นแหละนะผม ก็จบสกอร์เก้าเก้าอ่ะ พลังการยิงอาจจะไม่แรงแต่ก็เล่นทางได้อะไรเงี้ยนะผม โอเค ประมาณนี้นะ อย่างอื่นไม่ต่างนะ อย่างอื่นเท่าเดิมหมดเลย มีแค่พลังการยิงกับจบสกอร์ที่บวกลบกันไป บวกลบสามนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะผม นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ โอเคครับผมมา จับลงเล่น Open Challenge ได้ปะวะ เล่นได้ยังวะ น่าจะยังมั้ง เนี่ยลองดูนะครับผม ปัญหายังยังมีอยู่อ่ะ ต้องลองดูอ่ะว่าเล่นได้หรือเปล่า แต่ก็เมื่อคืนจับคู่ไม่ได้เลยอ่ะจริงๆเล่นไม่ได้เลยแหละนะฮะ ปิดชั่วคราวนะครับผมก็เราดูว่าได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็อีเวนต์ทัวร์เลยแหละ <laughs> จริงๆ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ต้องอีเวนต์ทัวร์แล้วแหละ ผมว่า โอเค ยาวๆฮะ น่าจะยังไม่ได้นะ matchday ล่ะ matchday ล่ะ ลองดูทุกอันเผื่อมันแบบมันเข้าได้นะฮะ matchday ล่ะ matchday ล่ะ matchday matchday นะฮะ โอ้โห ต้องเลือกแล้วเนี่ย ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ทั้งนั้นอะ ก็ต้องเป็น โอ้โห ยังไงดีอะ standard คือโหมดเนี้ยเล่นไม่ได้เลยอะ eFootball เนี่ย ต้องเป็น อืม อีเวนต์ทัวร์เลยวะ ต้องเล่นทัวร์เลยวะ มีอย่างเดียวที่เล่นได้คือทัวร์ฮะ อีเวนต์ทัวร์ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> ต้องจับลงอีเวนต์ทัวร์นะ รอบนี้อาทิตย์นี้ เพราะว่าออนไลน์เล่นไม่ได้อะนะฮะ ไป ลุย นะฮะ สักหกดาวไปเลยนะ โอเค นะผม ต้องเล่นอีเวนต์ทัวร์นะ อืม โอเคผมเกม เริ่มฮะ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
อีเวนต์ทัวร์ นะผม
It doesn't get a whole lot better than this.
เมื่อไหร่จะเปิดให้เล่นวะ
The conditions are utopian.
ปิดชั่วคราว มันมีปัญหาเลยวะ
The sky is blue
แรกๆก็เล่นดีอยู่นะ หรือว่า match day มันมาบ่อยไป
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
หรือ ยัง ไงไม่รู้อะ นะ ไปครับผม เลเซนเดอร์โน
Truly, this is pristine,
นะแล้วก็บอทก็ใช้เล่นนะ เก่งนะ บอท
and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
นะ เก่งนะ พลาดค่อนข้าง น้อยอะพวกแบบเล่น ตัดเอ้า
They know it means scores.
พอสโคครับผม สโคมาปั๊บ ไปฝาก
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
ให้ เรดฟอร์ดแทง สวยๆลูกนี้ขอยิงไกลยัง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 มันอยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะฮะทีเรดฟอร์ดเรดฟอร์ดแทงมาให้ปั๊บปี้ไปครับผมซานโชฮะ
Rashford. Mbappe
ไปเลยซานโช
spreads it towards the left, going through.
ซานโช ซานโชบอกเอ็มบัปเป้อยู่นี่บางก่อนเข้า ยิงเรียบร้อยโอเคนะฮะโอ้โหลูกแรกมาเกือบจบครึ่งแรกฮะ
Goes for goal! Marvellous goal! Look, there are always tactical adjustments by any coach to make at half-time, but when your star man gives you a critical lead just before the break, everyone will be paying extra attention.
อื อโอ้แต่เล่นกับบอทก็ดีได้ก็ คือดูภาพช้าได้ นะ โอเค ถือว่าได้อยู่ได้ อยู่ นะ ความเร็ว ทั้งนั้นแหละแต่ละ คน นะผมเรดฟอร์ด เอ็มบัปเป้ซานโชนะ
It really is the ideal time.
ฮะ ลูกนี้ค่อนข้าง สวย
It is a good finish.
แต่ก็ยากอยู่นะ
The odds were against him.
บางบาง คลิกแล้วก็
Little matter. Mbappe demonstrated great strength there.
ยิง โอเค
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
หนึ่งศูนย์นะผมเอ็ มบัปเป้ฮะ มาแล้ว
And I think it's just top, top play.
จอจินยู
And the referee brings the first half to a close. And there we are, off they go for half-time.
โอเคครึ่งแรกผ่านไป
Breakthrough did indeed come in the first half,
นะฮะ ฝากครึ่งหลังครับผม
but there has only been that one goal.
ครึ่งหลัง เป้ไม่ใช่ปัญหานะ
It is very, very tight.
ตัวเดิมก็ดีอยู่แล้วนะเป้แต่ตัวนี้ ก็
Well, this team has found a real rhythm to their game.
ก็จบ สกอร์ดีขึ้นอ่ะ
The players seem to have clicked well.
จบสกอร์ดีขึ้นนะฮะ
There's good movement off the ball. The passes are sticking.
ก็ ดีโหดเหมือน เดิม ค
No one's afraid to have a go.
วามเร็วยิงไกลนะฮะ
Leading a close game here.
ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะมันก็
It's had its moments, and it's one nil at the break.
ทุกคนก็น่า จะมีแหละมั้ง มีปะ ผมมีตัวหนึ่งแค่มีแค่ตัวเดียวนั่นแหละผมอ่ะ
The action has already resumed here.
แล้วก็ไม่เคย เปิดได้อีกเลยไหวฮะ
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
เรดฟอร์ด ฝากมาก่อน ปีชิง กับซานโช ลูกนี้ ความเร็วทั้งคู่
They might even try to, to spoil it from here, we'll see.
อุ้ย เกือบ ถึง แม่งเอ้ยซานโชเรดฟอร์ดเปเป้เนี่ยไม่อย่างคือแบบเร็วทั้งคู่อะทั้งสามคนอะลูกนี้เข้า ขวายิง
Chance for Mbappe!
อย่างเสียดายอะโอเค
Oh, great save, real class.
เดือดอยู่เดือดอยู่นะฮะ ค่อนข้างเดือด
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
แต่ยิงเบาถ้ายิงแรงเก้าเก้านะเท่าโดอย่างเงี้ยนะ
Italy can make their change now with uh, a break in play.
โหดขนาด ไหนวะเนี่ย เบคเฮียมได้โมง โอ้โหข้ามคานไปเลยฮะแต่
Great leap!
เป้ยิงเบานะ
Oh, attempt.
เรียบร้อย โอ้โห
Beauty!
โดนฟรีคิก
A finish of true class!
เฮ้ ย ลงยิงดิ โอ้โห เต็มข้อเลยอ่ะ
They have their equaliser!
แม่งยิงโหดใช่ไหม บอท บอทซัดฟรีคิกอย่าง
And he's produced a beauty.
โหดเลยนะ โอกาสเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
And that has added a whole new complexion to the game.
มาที่เรดฟอร์ดฮะเอ็ มบัปเป้ถึง ก่อนลูกนี้เข้าใน
Well, they're back on level.
ยังฮะ
Hoists it forward.
ที่เรดฟอร์ดฝั่งมาเอ็มบัปเป้ฮะ เป้ไปซานโชถึงแล้วแทงทะลุลูกนี้หลุดเลย
Mbappe.
ฮะ
Nicely measured pass.
แล้วก็ยิงติด
Going for goal!
เรดฟอร์ดเรดฟอร์ด
It's anyone's ball.
ยังครับผมรับก่อน
Oh, that is asking for trouble.
โอ้ยังไม่ได้ฮะ บังครับผม ปัปปีลูกนี้จ่อจ่อเรียบร้อยโอเคนะครับผมขึ้นนำอีกครั้งฮะโอ้โห
But real chance! Really well taken goal.
มันควรจะเข้าตั้งแต่ลูกแรกแหละ
Back in front.
ถ้าผมไปยิงเสาแรกน่าจะเข้านะแต่ผมเลือกเสาสองว่ะ
An exhibition
มันก็เลยยิง ยากอยู่นะเสาสอง
in how to finish with a minimum of fuss.
อะ ถ้ามุมเมื่อกี้นะ ถ้าเป็นเสาแรกก็ก็เสียบเสียบไปเลยกด แรงๆหน่อยก็เสียบเลยอะเสียบ
So we have a breakthrough.
คานไปเลย
Now, how will things develop from here?
นะฮะ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, and it's played forward.
มาครับผม สองหนึ่งฮะ มาที่เรดฟอร์ดครับผม เอ็มบัปเป้
Mbappe.
กระชากเข้าในยิงไกลลูกนี้
Mbappe!
ยังไม่เข้าว่ะนะฮะ
That would have won it.
ยิงไกลลูกนี้ยังไม่เข้าฮะ
Mbappe really did let them off the hook.
ก็ กระชากได้อยู่ นะผม
They could have wrapped it all up.
แต่ก็ เต็มข้ออยู่นะแต่ไม่ตรงกรอบฮะมา
Italy heads to still deliver.
มาที่เรดฟอ ร์ดอีกครั้งโอ้โหเล่นอยู่สองคนอ่ะเรดฟอร์ดเอ็มบัปเป้ลูกนี้ลูกนี้ชิงมาก่อนฝากแล้วก็
Oh, good ball.
ยังไงโอ้โหไปไม่เป็นเลยทีนี้
Gorgeous control there.
บัง มาแล้วก็ กระชากเข้าใน
Good running with the ball. Can they build on it?
กะกระชากทีนึงแล้วก็ยิงเต็มข้อไป เลยนะยังฮะ
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
ยัง ไม่ได้ยังไม่ได้ ซานโชเอ็มบัปเป้ยังได้อยู่ลูกนี้ยิงโอ้โหยังไม่เข้าอะไรวะ
Another big chance that gets away.
เลี้ยงอย่างดี อ่ะดูดิ
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
ผ่านมาหนึ่ง คน สองคน ก็ยังไม่เข้าอ่ะยิงไกลนะฮะแม่งเอ้ ย
Italy making consecutive changes here.
สาล็อกมาอย่างดีอ่ะ
Well, for me,
อ่ะผมลุยต่อฮะลุย
Scholes.
ต่อเอ็มบัปเป้
Almost there, and the players can feel it.
ฝากมาเรดฟอร์ดแล้วก็เอาไปคืนแล้วก็
Mbappe!
แทงทะลุมาอย่างนี้ไม่ถึงโอ้
Timely intervention.
ย เร็วทั้งคู่นะแต่ก็
Marco Verratti.
โอเคครับผมสองหนึ่งฮะถือว่าโอเค
And the referee brings it to a close.
ถือว่าโอเค ยิงไปสองลูกครับผม
Whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch, just one between them.
เอ็มบัป เป้ ฮะ ก็ โอกาสยิงเยอะนะแต่ไม่เข้ายิงไป ยิงไกลสองลูก ไม่เข้าเลยอะนะเ
Back on the game then, Jim.
อ็มบัปเป้ได้ไปครับผมเจ็ดจุดห้าฮะแบบนี้
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
ไป เราไปต่อแมตช์ที่สอง ฮะ
For me, they were persistent and...
โอเคครับผมมาเกมที่สองครับผม
What a lovely, lovely day.
เนี่ย เกมแรกก็ได้อยู่นะเอ็มบัปเป้นะ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ก็อยู่ ในเกณฑ์มาตรฐานนะ มาตรฐานของเอ็มบัป เป้นะผม
a football match of considerable
มา
Great consequence. Again it will.
ได้เรื่อยๆได้ เรื่อยๆเมสซี่ฝากเอ็มบัปเป้มาอย่างนี้บังก่อนพลิกเข้าในลูก
Any second now. Oh, what a stage.
นี้ขอยิงเสาแรกโอ้โหขาน
Hits one!
กดอะไรไปนิดนึงโอ้โห กดอะไรไปนิดนึงฮะ บัปเป้ยังไม่ถึงอีก โคตรน่าเสียดาย
Tries to get it forward quickly.
เลยอะ เนี่ย
Decent looking ball.
มาแล้วผมโดนยิงหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ
He's had a shot!
เผลอนิดเดียวแม่งโดนยิงเลยโอ้โห มันก็เก่งเกิน
It is a good finish.
ใช่
The odds were against him.
โอกาส ผมยิงเยอะกว่าแล้วแต่เขาสวน มาทีเดียวแม่ง
Little matter. Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked the score.
โดนนะ หนึ่งศูนย์ นะครับผม ไป ทดศูนย์นาที โอกาสสุดท้ายเอ็มบัปเป้ต้องชิงแล้ว
And here's Messi.
มาอย่างนี้ขอเต็มข้อไปก่อน
Mbappe. Mbappe!
เสาอีกแล้วเมสซี่ยิงโอเค โอ้โหยิงชนเสาเอ็มบัปเป้กู
And right on half-time,
ควรจะเข้าหลายลูกมาก แล้ว
that is telling.
เกมเนี้ยคานหนึ่งเสาหนึ่งฮะ
That's no fluke, it's what he was there for.
โอ้โหแต่มีเมสซี่
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate.
นะ ยังมีเมสซี่อยู่ตรง นั้นพอดี
And we've just witnessed a player who has rewarded.
มา หนึ่งหนึ่งครับผม โอเคแล้วนะครึ่งหลังน่าจะทำได้ดีกว่านี้
The first half is done.
โอ้โหหนึ่งคานหนึ่ง เสาเอ็มบัปเป้ฮะ
What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
<laughs> ยัง ยังแบบ นะเกมนี้ยัง ตึง ยังตึงนะค่อนข้างตึงนะ
What do you think we're up to after forty-five minutes?
นะผม แต่ผมเชื่อนะ ว่า
Well, we thought this would be close, Peter, and it's it's proving us right so far.
เล่น ออนไลน์กับเล่น bot เนี่ยมัน นักเตะเราเหมือนจะ
They're well matched, and it, it presents a, a fascinating battle of wits to see who will emerge on top or, or otherwise.
โดน drop ค่าพลังลงนะ รู้สึกอย่างนั้นนะ พอเจอคนแบบ ออนไลน์เนี่ยนักเตะอย่างโหดเลยอะ นะ
Well, the scoreline indicates
เอาหลุดมาอย่างนี้ปั๊บเป้ ยิงโอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว ทำไมวะ
up towards the front line. He acknowledges that he should have come up with something better there.
มา ที่ เอ็มบัป เป้ปัปเป้มีคนวิ่งแล้วไปซานโชครับผมสวยงามลูกนี้น่าจะ
Uh, was too timid to make it through the defence. It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
ไม่น่าพลาดนะ น่าจะไม่พลาดนะเอ็มบัปเป้ไม่พลาดนะปัปเป้ยิงโอเค
Gets the penalty. Big chance!
นะเฮ้ย เสียวๆตอนแรกเสียวมากนะผม
Really well taken goal.
นะ
They've done it! It was coming!
มันวิ่งลายเดียวกันด้วยดูดิ
They have their reward!
มันไม่ฉีกอะ โอเคซัดเสาแรกไปเลย ฮะ
Oh, high quality goal.
เฮ้ยวิ่งลายเดียวกันสองยากเลยทีนี้
Lovely first touch.
แต่ก็ได้ ครับผมขึ้นนำฮะสองหนึ่งจากเอ็มบัปเป้ฮะ
Sumptuous second.
มาแล้วมา แล้ว นะฮะ
So we have a break.
เราเพื่อนดีกว่าเตโอเฮนเดส มาที่เอ็มบัปเป้กระชากหนึ่งทีแล้วก็ใส่ไปเลยโอเค
Mbappe. Mbappe!
มันต้องอย่างนี้ดูวะ
They've scored!
จริง มันต้องอย่างนี้ดูวะ นะกระชากหลบหนึ่งทีแล้วก็ใส่เต็มข้อ
A two-goal cushion, and it's looking safe.
นะฮะ ปังเรียบร้อยลูกนี้คม
That really is quite fabulous.
นะฮะ สามหนึ่งครับผม โอ เค
All his own doing.
ต้องเล่นสไตล์เนี่ย เพราะมัน ความเร็วมันได้ไง
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
กระชาก ก็ได้ปะเป้
And that is that.
โอเคนะผมก็สามหนึ่งครับผมเกมนี้ฮะ
That's bounce-back ability, responding superbly to come from behind, shrugging off setbacks along the way,
ก็โอเคนะ ยิงไปสองชนเสาเยอะ เลย นะผมชนเสา
and determinedly getting there in the end.
เยอะนะเอ็มบัป เป้นะฮะ
To summarise what we've seen today then, Jim.
ก็ได้อยู่ เจ็ด จุดห้าผม วันนี้นะฮะ อีเวนต์ ทัวร์นะ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
ออนไลน์เล่นไม่ได้ ออนไลน์ยังเล่นไม่ได้นะครับ ผม โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้เอ็มบัปเป้ก็
For me, they were persistent and ruthless.
เหมือนเดิมนะ โหดเหมือนเดิมความเร็วนะฮะ
Well, thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
การส่ง สั้นเปิดบอลก็ก็เหมือนเดิมมันก็ไม่ ได้ดีนะแต่ก็ได้อยู่นะชิ่งอย่างเงี้ยลูกชิ่งความเร็วยิงกระชากจบสกอร์ ปั่นไม่ปั่นไหม ปั่นค่อนข้างยาก นะฮะ โอเคผมนะผมเอ็มบัปเป้ก็จบลงไปก็โอเคนะ ใครเปิดได้ก็ถือว่าโอเคนะนะฮะ แต่ผมนี่ก็เปิดไม่ได้ <laughs> ผมเปิดไม่ได้นะ โอเคทุกคนนะผมยังไงวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.